เพราะความอับของหมาตัวเดียวที่เฮ็ดให้หมาตัวอื่นได้ตายนำพี่น้องเอ้ยข่อยมีปัญหาที่สิต้องแก้แต่ข่อยก็บ่รู้ว่าข่อยสิแก้ได้จั่งใดหมาอีดำโตอยู่บ้านมักหลายมักกินไก่คนสมัยตะกี้ปุ้มเลี้ยงไก่อยู่นำบ้านเลี้ยงไก่ไปนำเลี้ยงหมาไปนำก็บ่ได้มีปัญหาหมากัดไก่จักเที่ยพอช่วงปุ้มกลับบ้านไปปุ้มก็เลยรื้อไก่ออกทิ่มเบิดยกให้ผู้นั้นผู้นี้เอาไปเลี้ยงว่าเจ้าของขี้เดียดขี้ไก่อะนะก็เลยบ่เลี้ยงไก่อยู่บ้านก็เลยกลายเป็นว่าเฮาเลี้ยงแต่หมากับแมวหมาสุดแรกที่มันเคยอยู่เคยกินนำกันกับไก่ซุมนี้มันก็บ่มีปัญหาดอกพี่น้องมันบ่กัดไก่เลยแล้วหมาซุมนี้มันก็บ่ออกนอกบริเวณบ้านนำแต่มันมีหมาตัวนึงหมาอีดำปุ้มก็อุตส่าห์รับเลี้ยงมันเด้พี่น้องข้าวน้ำซ้ำปลานี้เอาให้มันกินคือกันกับหมู่ตลอดด้วยความขยันของนางจังไดบุพูนเลาะอ้อมทงอ้อมทาได้ว่าเฮียนอยู่ทงหน้าไปล่อกินไก่เฮียนผู้นั้นไปล่อกินไก่เฮียนผู้นี้หน้าผู้นั้นก็มาบอกหน้าผู้นี้ก็มาบอกบอกบักง่ายๆจนคนเบิ่งหน้ากันบ่ติดก็ย้อนหมาตัวนี้แรกๆข่อยก็ลามอยู่หั่นละพี่น้องลามแน่หลุดแน่ถ้าลังเทียก็ขึ้นเลียดตนซาดคือว่าหั่นละด้วยความที่ว่ามันก็อยากมีอิสระช่วงหลังๆมันเฮ็ดโตดีขึ้นมันบ่ค่อยไปเลาะปุ้มก็เลยคิดว่ามันกลับใจมั้งพี่น้องช่วงปล่อยแรกๆก็บ่ค่อยมีปัญหาหยังช่วงหลังๆน้องข่อยเอาข้าวให้กินมันก็บ่กินเป็นหมาตัวเดียวทั้งบ้านที่มันบ่กินข้าวนำหมู่เว้าถึงก็สงสัยอยู่ว่ามันสิไปหากินไก่เขาเจ้าอีกบ่เว้าถึงถึงมันสิบ่กินข้าวที่ทุกปุ้มเอาให้กินก็ซ่างแต่มันก็บ่จ่อยลงเลยพี่น้องกลับกันกับอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นค่ะก็ตอนที่มันกินข้าวนำเฮาอีกล่าสุดเขาเจ้าก็มาบอกอีกแล้วว่ามันไปหาเลาะไปกินไก่เขาเจ้าอีกข่อยก็ทั้งจับมันลามทั้งหาซื้อเสียมาพันโตมันหาซื้อแนวปิดปากหัดปากมาพอเฮ็ดดีเฮ็ดแน่นปานใดมันก็บ่ว่าแน่นพี่น้องเอ้ยมันเฮ็ดมันขวดมันหลุดออกจนได้อันแนวพันปากปุ้มก็ว่ามันแน่นดีอยู่เด้มันขวดออกจนหลุดแล้วมันก็เก็บตามาพอสงสัยว่าเล็บที่มันขวดออกนี่มันไปจกตามันล่าสุดหมาอยู่บ้านของปุ้มสองโตถูกยาเบียแต่ว่าปุ้มก็บ่รู้ดอกว่าผู้ใดเบียหรือมันไปหากินอย่างอื่นปุ้มก็บ่รู้เว้าถึงถึงเขาเจ้าเบียปุ้มก็บ่โทษเขาเจ้าเด้อนี่เพราะว่าหมาเจ้าของเจ้าของดูแลบ่ได้มันก็เกินไปอีหลีห้ามจังไดก็บ่อยู่ลามจังไดก็บ่อยู่ต่อไปย่านบ่แล้วเฮ็ดคอกใส่ให้มันอยู่อยู่ดอกโพดโพไว้ไปหาสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่นเอาจนคนจากยิ้มใส่กันจนมองหน้ากันสิบ่ติดก็ย้อนหมาตัวนี้ซ้ำบ่นำหมาตัวอื่นก็ได้ตายย้อนมันตายย้อนว่าบ่ได้รู้เรื่องอีหยังกับการกระทำมันเขาก็ได้มาตายย้อนมันอันโตตายเร็วๆปุ้มก็บ่ได้ว่าดอกอย่างน้อยหมาอีอ้วนของปุ้มมันก็บ่ได้ทรมานโดนแต่หมาตัวอันที่อีแม่รับมาเลี้ยงใหม่ๆนี่ติมันซักเบิดมือเบิดคืนพี่น้องซักจนเลียดหูเลียดปากออกเจ้าคิดเบิ่งว่ามันสิซักปานใดจนเลียดหูออกหั้นนะกินปากก็เหม็นๆก็ออกมานำอีแม่กับน้องปุ้มก็พยายามเอายากอกปากยามมื้อคืนด้วยความว่าแกก็สิย้านคือว่าหั่นล่ะพี่น้องแกก็พยายามเอิ้นให้คนมานอนนำแก เอาไว้บ่นอนก็กระเสียกกระสุนออกมา สรุปสุดท้ายจากอาการโคม่ายามมื้อเช้าแกก็กลับมาย่างได้คือเก่าพี่น้อง จนข้างในก็เหม็น กินข้าวก็ได้นั่งเฝ้านอนเฝ้าแก มันบ่ได้ใจขาดเด้มันซักให้เฮาเบิ่งพุ่นน่ะยามกินข้าวก็ได้แตะเวทนาหมาตัวนี้ยามนอนก็ได้เอามานอนนำด้วยความว่าแกก็สิย้านตายคือว่าหั่นล่ะพี่น้องข่อยบ่โทษเลยข่อยบ่โทษผู้เฮ็ดแต่ข่อยกลับมาเครียดให้หมาอีดำข่อยเพียโตที่ไปสร้างความเดือดร้อนให้พี่ให้น้อง ให้พี่ให้น้องที่เขาบ่ได้รู้เรื่องนำให้มาตายให้มาทรมานแทนมันเว้าถึงทางข่อยก็จักสิเฮ็ดจังไดพี่น้องเขาเจ้ามาบอกทุกปุ่มอีพ่อเราก็บอกว่าให้เอาไปฆ่าซะเว้าถึงเขาเจ้าก็บ่อยากฆ่าดอกพี่น้องเขาเจ้าก็บ่ได้อยากใส่ไม้ใส่ละกำขนาดนั้นแต่หมาของเจ้าของนี่มันโพดอีหลีในเมื่อใส่เสียกล่ามไว้ก็บ่อยู่หาซื้อแนวมามัดปากแล้วก็บ่อยู่ไม่ตายสุดท้ายปุ้มก็ว่าปุ้มสิซื้อกรงนี่ละมาขังมันถ้าขังแล้วยังบ่อยู่อีกเบิดปัญญากับมันอีหลีพี่น้อง ถ้าผู้ใดฮู้จักวิธีแก้ไขจังไดช่วยแนะนำปุ้มแหน่ถ้าเป็นไปได้ปุ้มก็บ่อยากฆ่าหมาเจ้าของถิ่มแต่ก็บ่อยากให้มันไปสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่น